สวัสดีจ้า มาเด้อกินข้าวกับแม่น้อยค่ะ มื้อนี้กินหยังวะติ กินหมกหน่อไม้ ใส่ผักชีลาว ใส่กระดูกอ่อนหมูค่ะ เห็นบ่คะ ตากินตาแซ่บบ่พี่น้อง ใส่กระดูกอ่อนฝานบางๆ แข้วพอดี คันอยากกิน นึ่งข้าวเหนียวแล้วฮ้อนๆ เบิ่งอาหารแล้วก็เป็นตากินตาแซ่บเนาะพี่น้อง เอาข้าวเหนียวคุย ไปบ่เว้าหลายอย่าห่างแน่บาดนี้ ลงมือลงไม้กันจ้า มาเด้อจ้ะ ข้าวฮ้อนๆ นึ่งใหม่ๆ อันนี้ก็ฮ้อนๆ เฮ็ดแล้วใหม่ๆ มื้อนี้วันเสาร์วันหยุด ก็เลยได้เฮ็ดหมก คิดอยากกิน ซื้อหน่อไม้อัน เขาเอิ้นหยังก่อน หน่อไม้กระป๋อง ว่าแต่เข้าปากแล้ว เฮ้ย รสมัน <laughs> ผิดแต่ข้าวก็ฮ้อน หมกก็ฮ้อนนี่ล่ะ ซาวบ่ได้พี่น้องเอ้ย ลวกมือ เป็นกระป๋อง เป็นหน่อไม้กระป๋องมากับวิญญาณน้ำยานาง เขาเขียนมาแล้วล่ะ แต่ว่าบักไงโคโลเคเล ก็เลยมานั่งโอเข็มเขียนอีกเทื่อหนึ่ง เขียนน้อยๆ ฝอยๆ มันจั่งสิแซ่บเนาะ แซ่บพี่น้องเอ้ย มันสิแซ่บกว่านี้ค่ะ ต้องอัน เป็นเม็ดอันหยังก่อน ลืม ยานาง ยานางสดเนาะพี่น้อง คั้นข้นๆ อันส่องหน้าจอดูว่าแม่นหยังเนี่ย ข้อความเออริเข้า ข้อความแม่ขวัญ บ่ฮู้มันหยุดบ่ มื้อนี้บ่ได้ชวนมา บ่ได้ชวนมันพาแม่มากินข้าวนำ เคี่ยนฝอยๆ แล้วก็น้ำยานางข้นๆ เนาะ หมกใส่ข้าวเบือ แซ่บ อยากกินแกงหน่อไม้แบบบ้านเฮาน่ะ แกงหน่อไม้แบบแม่ปูเฮ็ดนั่นน่ะ แบบลาวอีหลีได้พี่น้อง แบบบ้านนอกเฮาอีหลีหั่นน่ะ แซ่บเด้ น้ำยานางข้นๆ ซะล่ะ ใส่บักอึ ใส่ผักขา ใส่ผักอีตู่หลายๆ ใส่ลูกโดด ลูกโดดต้องเป็นบักพริกปุ้มบ้านเฮาเนาะ เนื้ออ่อนเขียวๆ หั่นน่ะพี่น้อง คำละเม็ดละเม็ด โอ้ย แซ่บ แม่ลาวแกงให้กินนี่ ลาวใส่ทั้งข้าวเบือ แล้วก็ซื้ออันข้าวโพดดิบมาตำใส่ โอ้ย ซดกันมื้อนั้นเห็นบ่ มื้อไปบ้านแม่ปู แซ่บคัก หอมปลาแดก ปลาแดกต้องปลาแดกบ้านเฮา เพราะปลาแดกใส่กล่องปลาแดกใส่นะ โอ้ย ส่งดุแท้ขวัญ อัดคลิปแล้วบ่นี่ บ่ทันนะ ยืดคอเบิ่ง เทใส่ถาด นั่งจุ่มกันเนาะพี่น้อง มึงซดกูซด โอ้ย สุดยอดอ่ะ กินกันหลายคนมันแซ่บมันนัว แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย กระดูกอ่อน ได้ลูกโดดไปสองสามเม็ด จวดขนาด กินนี่บ่แม่นหยังแน่ กินฮองท้อง อัดอาหารอีสานก่อน ก่อนสิไปกินอาหารฝรั่ง บ้านเหลนพ่อใหญ่ มื้อนี้วันเสาร์ วันเกิดเหลนครบปีหนึ่ง กินฮองท้องไป กินอาหารฝรั่งข่อยบ่อยู่ท้องหรอกพี่น้อง ก็ข่อยก็กินได้อยู่ตามมารยาท โอ้ย แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย โอ้ย ฮ้อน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  อยากกินซุปผักติ้ว บ่กะต้มปลาใส่ผักติ้ว ต้มบ้านนอกเฮานะ ต้มน้ำใสๆ ลาวๆ นะ ซดโกโก้คือสิมีแฮง บ่มี อยู่ในอันห้างไทยในจังหวัดก็บ่เห็นมี ห้างจากบ้านเจ้าของก็บ่มี แล้วมันออกบ่ทันหลายๆ บ่พี่น้อง เฮ็ดจั่งใด เพราะว่าถ้าว่าของมานี่ เขาเจ้าจะลงรูปนะ เฮาก็เบิ่งเอานำรูปได้ ในแต่ละอาทิตย์ หน่อไม้กระป๋องหนึ่ง แบ่งมาหมกหม้อ สามหน่อ ก็ได้จานหนึ่งกินอยู่นี่ แล้วก็อีกจานหนึ่งในหม้อ สิเอาใส่กล่องเข้าตู้เย็น แช่แข็งไว้ มื้อใดเลิกงานค่ำบ่มีแฮงเฮ็ดกับข้าวก็ได้เอามาคลุกๆ ข้าวกินก็แซ่บเนาะ คันบ่นึ่งข้าวเหนียวก็หุงข้าวเจ้า คลุกๆ หน้าคลุกๆ หลังก็อิ่ม บาดยังอยู่หน่อหนึ่งในกระป๋องหั่น หน่อหนึ่งก็บ่ใหญ่ดอก ส่ำนี่ล่ะ หักยาวประมาณส่ำนี่ มาสิเคี่ยนฝอยๆ ซุบใส่งา คั่วงาหอมๆ แล้วก็ตำงามุ่นๆ ซุบใส่ คือสิแซ่บ เมื่อคืนนี้คุยโทรศัพท์กับแม่ปู เพิ่นซื้ออันพวงไข่อ่อนมา ยาย เออ ว่าซั่นดอก มื้อใดเจ้าว่าง ว่าซั่น โอ้ย ก็ว่างเสาร์อาทิตย์คือมึงฮู้นะ มึงถามหยัง ว่าซั่น มีแนวให้กูเฮ็ดติ ว่าซั่น <laughs> ฮู้แล้วคันถามจั่งซี้หั่นน่ะ เจ้าคือฮู้ โอ้ย ต้องฮู้แล้วเนาะ แต่ละคนหั่น หัวแห่ๆ มา มาอ่อมให้กินแหน่ บ่อ่อมก็ต้มยำบ้านเฮานะยายหั่น เออ เบิ่งอาทิตย์หน้าก่อน เบิ่งผักซะก่อนนะ วันศุกร์วันอังคารผักมา ยายว่าต้มเนาะส่วนหนึ่งแล้วก็อ่อมส่วนหนึ่ง เพราะว่ากล่องหนึ่งหั่นครึ่งกิโลเนาะ ต้มใส่อันบักขามอ่อน ต้มใส่อันใบบักขามน้อยเนาะ สดฮ้อนๆ หั่นพริกสดใส่ ทอดบักพริก บาดต้มแล้วแล้วบาดก็เด็ดพริกอัน หักๆๆ พริกทอดนั่นโรยหน้า เฮ็ดแบบคือจั่งต้มแซ่บหั่นล่ะ แต่ว่าต้มแบบลาวๆ นะ เปรี้ยวๆ สดโกโก้คือสิแซ่บ เบิ่งก่อนอาทิตย์หน้าสิได้เลี้ยงส่งแม่ใหญ่พินไปเมืองไทยอีหลีหรือจั่งใด ที่จริงก็ว่าเสาร์นี้ล่ะสิเฮ็ดกระทะฮ้อนกินกัน ข้อยก็ติดธุระ นางบ่สบายแม่ปูเป็นไข้หวัด ติดกันกับลูก อยากซดแนวฮ้อนๆ อยากให้เอื้อยไปเฮ็ดให้กิน เอื้อยเลยว่าเอออาทิตย์หน้าก็ได้ เบิ่งผักก่อน มื้อเช้าคุยกับแม่เพิ่น คุยกับแม่ปู ส่งรูปให้แม่ปูเบิ่ง อพาร์ตเมนต์หน้าบ้านแม่น้อยนะ เขาขาย สามห้องนอนพอดีพอดีพี่น้อง Hej, hungrig?
Ja, det måste jag ha.
เพิ่นสิกินกาแฟ สามห้องนอนอยู่ชั้นแรกห้องแรกพร้อม ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปแม่น้อยถ่ายคลิป นำหน้าบ้านหั่นน่ะ มันสิมีถังเขียวๆ ที่เวลาแม่น้อยลงไปหารถน่ะ แม่น้อยสิเซ่งแงๆๆ สิไปเบรกคือถังเขียวเขาหั่นล่ะ นั่นล่ะห้องนั่นเลยพี่น้อง สามห้องนอนพร้อม อยากให้แม่ปูได้บ่แม่นหยัง เด็กน้อยมันสิได้สะดวก มีหม่องแล่นเล่นหน้าบ้านนี่ ไปบ้านแม่น้อยแนมไป แม่น้อยนั่งอยู่ในครัวก็แนมเห็นมัน แล้วอีกอย่างหนึ่ง โรงเรียนอยู่หน้าบ้าน ย่างข้ามถนนไปก็โรงเรียน สะดวกหมด ลูกสามคนหั่น พอดีเป๊ะเวอร์ พออยู่นี่มันมีตั้งแต่อนุบาลยัน ม.6 พี่น้อง เรียนอยู่หม่องเดียวจบเลย ได้เฮ็ดงานเลย สามอ้ายน้องพร้อม เช้าก็ย่างข้ามถนนไป แลงก็ย่างข้ามถนนมา หลานไปโรงเรียนข้อยก็นั่งอยู่หน้าบ้าน นั่งอยู่หม่องนี้ก็เห็นหลานไปหลานมา สะดวกสบายในการใช้ชีวิตขึ้น มันลงโตเหมาะสมแล้ว ลูกสามคนเรียนอยู่นี่ก็สะดวกสบาย เจ้าของเฮ็ดงานก็สิบ่ต้องพะวงหน้าพะวงหลัง อย่างน้อยไม่น้อยก็อยู่นี่ ข้อยสิไปไสเว้นแต่ข้อยไปเฮ็ดงานยามเว็น ยามแลงข้อยก็อยู่เฮือน คันคาเฮ็ดงานจั่งซี้ข้อยก็ไปนอนเป็นหมู่หลานได้จั่งซี้นะ ซอยกันกะเตง แต่ว่ามันสิเป็นจั่งใดล่ะ มันก็เป็นชีวิตเขา แต่ว่าแม่น้อยก็เว้าคักแล้วล่ะ สำบาย ภูมิก็สำบาย เพชรก็สบาย โรงเรียนอยู่หน้าบ้านแม่ใหญ่น้อย ย่างออกไปก็แม่น เงยขึ้นมาก็แม่นป้าอยู่นี่ หาลูกหลานหิว เฮาก็เอาได้แบ่งเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปให้หลานกิน มาเดามาหวังนำกัน แต่ว่าแม่ปูว่า โอ้ย ส่งยากอยู่ดอกยาย มันสิจั่งใดดอก อยู่ทางข้างเธออยู่ตลอด เอามาลุ้นกันพี่น้อง ไปแล้วบาดนี้ สิไปเอนหลังจักหน่อยละบาด บ่ายๆ ก็สิลุกขึ้นมา อาบน้ำแต่งโตสระผม ไปงานเขาเนาะค่ะเนาะ วันเสาร์วันอาทิตย์พักผ่อน วันจันทร์วันทำงานเฮาก็ไปเฮ็ดงาน ชีวิตบ้านๆ ตามภาษาแม่ใหญ่น้อยนั่นล่ะ มีอันนั้นอันนี้ก็มาเว้าสู่กันฟัง ฮักคิดฮอดพี่น้องคือเก่าล่ะจ้า ด้วยรักจากใจจ้า รักนะ จุ๊บๆ